เดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทให้ลูกค้าดูสามรอบนะครับผมตัวนี้จะเป็น เครื่องตัดหญ้าข้ออ่อนนะ Wincell นะครับผม จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะตัวนี้งานดีนะครับผมโอเคสตาร์ทติดง่ายนะ อ่าเร่งเลย อ่าเร่งอีก โอเค แรงนะครับผม สะใจเลยนะครับผมตัวนี้ โอเคตัวนี้เบอร์นะครับผม หนึ่งสี่หนึ่งนะครับผมตัวนี้ Wincell งานคุณภาพสูงนะครับผม นี่นะครับผมตัวนี้มีใบน้ำมันเครื่องผมเติมไปแล้วนะไม่ต้องเติมเพิ่มนะครับผม ตัวนี้ ชุด กันสะเทือนต่างๆนะ ได้นี่สายสะพายนุ่มอย่างดีบุโฟมนะครับผมสบสบายนะตัวนี้งานเทียบ Honda ได้เลยนะครับผมราคาตัวเป็นหมื่นนะ ตัวนี้ หัวอ่าตัวนี้ชุดถ้วยนะแล้วก็ชุดข้ออ่อนนะสมบูรณ์ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องขันอะไรเพิ่มนะ แค่ตรงนี้ก็พอนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกนะครับผมเขาขันมาพอดีแล้วนะ อ่าขันแค่ตรงนี้พอชุดนี้ไม่ต้องไปขันนะครับผมนี่นะไม่ต้องเลยนะเอาแค่นี้พอ อันนี้ชุดประกับใหญ่ในทนทานนะ หมายเลขหนึ่งสี่หนึ่ง Wincell นะครับผมหัวเกียร์มากิต้านะครับผมทรงแบบมากิต้านะ เหมือนกับที่ Honda เลือกใช้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะ Made in Japan งานดีคุณภาพนะครับผม นี่เลยโอเค สินค้าพร้อมจัดส่งนะครับผม ไปสองกล่องนะ ก็คือ ตัวนี้จะส่งไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะของคุณสรรเพชญ์นะครับผม กล่องเครื่องนะเก็บเงินปลายทางที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทกล่องก้าน สองพัน บาทนะครับผม ตัวนี้เป็นข้ออ่อนนะ ตามนี้เลย โอเคขอบคุณมากครับ